ในวันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวตัวละครตัวใหม่ล่าสุดของ Roblox Toilet Tower Defense นะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะมีการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดเป็น patch episode ที่ หกสิบเจ็ด part ที่หนึ่งนะครับโดยที่จะมีตัวละครใหม่เข้ามาและน่าสนใจมากนะครับก็คือ Scientist ที วี Man นะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างโกงกว่าตัวละครอื่นเป็นพิเศษเลย ในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็มีการซื้อไปถึงประมาณ หกหมื่นแปดพัน ตัวแล้วนะคือตัว Scientist ที วี Man นะครับจะเป็นตัวที่การันตีซื้อได้เลยนะครับโดยราคาที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับถือว่าไม่ได้แพงมากนะฮะก็ถือว่าเป็น Exclusive Unit ที่ออกมาขายราคาสูงสุดในตอนนี้เลย ตัวละครนี้จะคุ้มค่าหรือไม่ก็ไปดูกันนะครับแต่ส่วนตัวผมได้ลอง test แล้วเนาะรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครหนึ่งที่น่าจะโกงและอนาคตจะมีโอกาสที่จะโดน nerf สูงนะครับก็จะมาลองในด่าน Toilet เอช คิว นะครับอ่ะซึ่งผมว่า Easy เนี่ยเราผ่านอยู่แล้วเว้ยแต่ถ้าสมมติเอามาลง Hard เนี่ยคิดว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเอาตัวเดียวมาผ่านเนาะแต่จริงๆก็ไม่ได้นะอาจจะเอาตัวเดียวมา solo Hard ผ่านก็ได้ ในปัจจุบันนะครับ Scientist ที วี Man เนี่ยยังมี bug อยู่นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็น bug หรือตัวเกมเขากำหนดไว้ แต่ที่แน่ๆนะครับมันจะมีโอกาสที่ตัวละคร Scientist ที วี Man เนี่ยไม่โจมตีนะครับและยืนอยู่เฉยๆนั่นเองผมก็ตัดสินใจที่จะวางตัว Scientist ที วี Man ที่แถวๆนี้เนาะเพราะว่าตัวนี้นะครับมันสามารถเด้งเลือดได้นั่นเอง แล้วก็สามารถโจมตีด้วยระยะไกลตอนเลเวลหลังๆด้วยนะวางตัวนี้เลยทำให้เราสามารถเด้งเลือดทันเวลาที่แบบขึ้น wave ใหม่ๆนะครับโดยตอนเลเวลหนึ่งนะครับตัวนี้จะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเป็น barrier ป้องกันโจมตีโดยมีเลือดอยู่ที่ พัน นะครับในช่วงแรกนะครับสามารถกด auto skip ยาวๆได้เลย เพราะว่ามันไม่มี toilet ตัวไหนเนี่ยที่มันมีเลือดเยอะถึง พัน อยู่แล้ว รวมถึงต่อให้โดนโจมตีไปนะครับด้วยระยะที่เราวางมันไกลอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้สามารถเด้งเลือดกลับมาทันใน wave ถัดไปได้นั่นเอง ลองสังเกตดูนะครับตอนเลเวลหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรนอกจากเป็น barrier ให้ toilet เข้าไปชนนะฮะโดยรวมสำหรับเลเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งเทคนิคสำหรับการเล่นตัว Scientist ที วี Man นะครับคือเราค่อยกดอัปเกรดตอนเลือดเหลือน้อยก็ได้ แบบเราสามารถให้ toilet เนี่ยมาชนจนเลือดปริ่มๆได้เลยนะแล้วก็กดอัปเกรดทีเดียวเลือดมันก็จะเด้งกลับมาเต็มนะครับตอนนี้พอน้องเลเวลสองนะครับก็จะมีเลือดถึง สี่พัน เลยนะบวกกับมีตัว Cameraman เนี่ยยิงปืนอีกหนึ่งตัวนั่นเอง ตอนขึ้นเลเวลสองนะครับสามารถทำ damage ได้หนึ่งเป้าหมายเท่านั้นนะไม่ได้เป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับต้องรอเลเวลถัดไปนั่นเองสำหรับการเอาตัว Scientist ที วี Man เนี่ยมาลง normal เนี่ยผมว่าเราสามารถกด skip จนจบ wave สามสิบ ได้เลยนะ ไม่ต้องหยุดสักครั้งเลยก็ได้ ตอนนี้เงินเราก็มาถึง สี่ร้อย นะครับ สามารถอัพเป็นเลเวลสามได้แล้ว พอขึ้นเป็นเลเวลสองก็จะเห็นว่ามีตัวคาเมล่าขึ้นมาเป็น สอง ตัวนะครับ ทีนี้มันก็สามารถทำ damage ได้ สอง ตัวนั่นเองอ่าต้องเรียกว่าทำ damage ได้ สอง hit ดีกว่า damage ต่อ hit เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่ามัน damage เท่าไหร่นะเพราะงั้นตัว Scientist ที วี Man เนี่ยผมถึงบอกว่ามันมันค่อนข้างโกงเลยนะเพราะว่าเนี่ยพอมันทำ damage ได้ไม่พออ่ะพอโดนชนตัวใช่ไหมเลือดมันก็เยอะแถมสามารถรีเลือดตัวเองได้เรื่อยๆเลยส่วนตัวผมเลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มสำหรับ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะราคาไม่ได้แพงเลย โดยรวมแล้วเลเวลสามก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสองนาทีนะครับจริงๆผมก็รู้สึกว่าช่วงแรกเนี่ยตัว Scientist ที วี Man ค่อนข้างจบ wave ได้ช้านะเพราะว่าช่วงแรกๆมันยิงไม่ไกลเนาะแล้วก็ต้องรอ toilet วิ่งมาชนเลยเสียเวลามากเลย และแล้วเงินก็มาถึง หกร้อย นะครับเราก็สามารถอัพเป็นเลเวลสี่ได้แล้วซึ่งจริงๆหลายครั้งผมแอบคิดนะว่าผมจะไม่กดอัพเลเวลจนกว่าเลือดมันจะลดน้อยลงไว้แล้วค่อยอัพ เพราะตอนอัพเลือดมันกลับมารีเต็มนั่นเองก็เลยเสียดายเลือดอะเนาะพอขึ้นเป็นเลเวลสี่นะครับก็จะเห็นว่ามีเลือดถึง สองหมื่นห้าพัน นะค่อนข้างเยอะเลยรวมถึงตอนเลเวลสี่ก็มีตัวยิงปืนได้ถึงสามตัวแล้วนะครับแปลว่าในช่วงเลเวลสี่นะครับสามารถทำ damage ได้ถึงสามฮิตนั่นเองแล้วมี damage ที่ค่อนข้างแรงด้วยนะและระยะในการยิงตอนนี้เริ่มไกลขึ้นแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างง่ายขึ้นแบบมากๆเลย ในตอนเลเวลสี่นะครับสามารถสังเกตเห็นได้ชัดได้ว่ามันสามารถยิงข้ามไปถึงจุดข้างบนนี้ได้แล้วมันจะช่วยทำให้เราสามารถมีชีวิตได้ยาวขึ้นนะครับเพราะว่ากว่ามอนจะมาถึงเนี่ยเลือดมันก็ลดไปช่วงหนึ่งแล้วเนาะแต่จริงๆแอบคิดนะครับว่าถ้าเราเอาไปเล่น hard เนี่ย auto skip ผมคิดว่าไม่น่าผ่านนะ wave ประมาณเนี้ยคือมันน่าจะชนเราแตกแล้วอะเห็นป่ะขนาด normal เนี่ยเราก็โดนชนมาลดเยอะพอตัวเลยนะลองสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าเลือดเนี่ยมีการเด้งกลับมาที่ถือว่าเยอะมากเลยนะไม่ได้ไม่เยอะเลยตอนนี้ก็มีเงินถึง พันห้าร้อย แล้วนะครับ พันหกร้อย แล้วด้วยจริงๆจะกดอัพเลยก็ได้นะแต่ผมจงใจให้แบบโดนชนจนเลือดเหลือน้อยก่อนแล้วค่อยแบบพอกดอัพเลือดมันจะได้เต็มไงตอนนี้เราก็มาถึงเลเวลห้านะครับจะเห็นว่า barrier เนี่ยมันสูงขึ้นแบบเป็นกำแพงเลยนะนอกจากเลือดจะเพิ่มมาถึง ห้าหมื่น แล้วตอนเลเวลห้าก็มีระยะที่ยิงไกลขึ้นมากๆและมี damage ที่ค่อนข้างสูงเลยบอกแล้วครับว่าตัวเนี้ยสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ยแม่งโคตรคุ้มค่าเลยขนาดเรายิงไม่ทันนะก็เอาหน้ากระแทกไปซะเลยเลือด ห้าหมื่น แถมรีได้เรื่อยๆอยู่แล้วสบาย เอาจริงนะผมว่าตัวเนี้ยแม่งแอบมานั่งตั้ง macro อะแล้วให้เปิดผ่านด่านแบบ normal ทั้งคืนยังได้เลยเพราะตัวมันแค่วางตัวเดียวแล้วอัปเกรดไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรมากอยู่แล้วครับแต่ก็นั่นแหละการ macro เป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมแต่ผมว่าช่วงเลเวลห้าไปหกเนี่ยมันแอบใช้เงินในการอัพเลเวลเยอะอยู่นะแบบว่าใช้ค่อนข้างสูงเลยสมมติถ้าไปลงแบบ hard หรือ nightmare เนี่ยผมว่าไม่ทันเว้ยอาจจะต้องเอาลงตัวอื่นมาชั่วคราวก่อนเพื่อทำ damage เนาะตอนนี้เงินก็ถึง สามพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถอัพไปเลเวลหกได้แต่ผมยังไม่อัพนะเพราะว่าเนี่ยเห็นปะพวก toilet มันเยอะเว้ยเราให้มันชนๆไปก่อนถ้าอย่างนั้นกดอัพเลยเราอาจจะชิบหายได้เพราะงั้นเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าก็เอาหน้ากระแทก toilet ไปก่อนเนาะค่อยกดอัพก็ได้ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นเลเวลหกนะครับเลเวลหกเนี่ยมีเลือดถึง หนึ่งแสนนะครับและมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรงกว่าเดิมเยอะมากแต่เรื่องของตัวดีไซน์ character เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากนะนอกจากไอตัว barrier เนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิมสังเกตดีนะครับตอนที่อยู่เลเวลห้าเนี่ยผมเคลียร์เคลียร์พวก toilet ตาม wave เนี่ยแทบจะไม่ทันเลยนะก็คือเข้ามาชนกับ barrier เราบ่อยมากแต่พอเป็นเลเวลหกนะครับจะเห็นว่า damage เนี่ยมันสุดจัดมากๆเลยแบบเลือดไหลรัวๆนะฮะดูดิครับดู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 รัวๆเลยเห็นนะ แต่ก็นั่นแหละจำนวนฮิตมันไม่ได้เยอะเนาะพอมันไม่ได้เยอะมันก็ไม่สามารถเคลียร์พวกกิกี้ตัวเล็กได้ทันนั่นเองเพราะว่าตัว toilet ตัวจิ๋วๆมันเยอะตอนนี้นะครับเงินก็มาถึง หกพัน ไปที่เรียบร้อยเรากดอัปเกรดเลยละกันพออัปเกรดไปเลเวลหกจะเห็นนะฮะว่าโคตร โอ พี แบบมันเวอร์มากดูดิดูมันยิงจรวดมันเคลียร์แบบทุกอย่างได้เร็วชิบหายเลยคือเท่าที่สังเกตเนี่ยมันจะแยกเป็น damage สองส่วนเลยนะส่วนแรกคือจะเป็น damage แบบต่อฮิตรัวๆจากไอตัว Cameraman ที่แบบว่าเขาตั้งป้อมยิงเนาะก็จะมีอีกหนึ่งฮิตที่เป็นแบบตอร์ปิโดใหญ่ๆนะไอตัวตอร์ปิโดใหญ่ๆเนี่ยจะยิงไกลกว่าไอตัว damage hit ใกล้ๆนะครับเอาง่ายๆคือมันจะมี damage สองสองแบบเนาะอย่างแรกคือปืนกลปืนกลเนี่ยไม่ได้ไกลแต่ damage ค่อนข้างถี่ อีกอันหนึ่งคือไอตัวปืนใหญ่นะครับ จะเห็นว่าตัวปืนใหญ่เนี่ยจะยิงไกลเนาะแล้วก็ทำ damage ได้เป็น เอ โอ อี ค่อนข้างกว้างมาก ส่วน damage ที่ผมคิดว่าไอ้ส่วนของปืนกลจะ damage แรงกว่านะ ในส่วนนี้ผมไม่ชัวร์แต่ผมเอาแบบเอาตาสังเกตดูมันจะเห็นชัดเจนเลยว่าตอนที่แบบมาประชิดอะในส่วนของปืนกลแม่งยิง damage ถี่กว่า พอช่วงเลเวลหกนะครับก็สามารถจบ wave ได้ค่อนข้างเร็วเลย เพราะว่ามันโจมตีเป็นแบบวงกว้างที่ไกลมากอะเกือบสุดทางเข้าอะและที่สำคัญด้วยการที่ตอนนี้มันเลื่อนมาถึง สองแสนห้าหมื่น เนาะพอเวลาเราโดนโจมตีปุ๊บ อ่ะพอขึ้น wave ใหม่กว่าพวก toilet มันจะเดินถึงเนี่ยเลือดเราก็อาจจะรีเต็มแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะผมเลยคิดว่าแม่ง แม่งโกงจริงๆเว้ยตัวเนี้ย แต่เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้มันยังมี bug อยู่นะ bug แบบว่าไอ้ปืนใหญ่เนี่ยมันไม่ยิงนั่นเอง ต้องเรียกว่าไม่ใช่ปืนใหญ่ต้องเรียกว่าไอ้ตัว Scientist ที วี Man เนี่ยมันไม่ทำงานเลยดีกว่า อันนี้ผมเลยสงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็น bug หรือว่าเกมเขาจงใจไว้แบบว่า เออ พอเลเวลหกปุ๊บ เราจะไม่ทำงานนะ แล้วซึ่ง bug มันจะเกิดบ่อยมากเลยครับ หากคุณลง Scientist ที วี Man นะถึง สอง ตัวนะครับ เพราะเท่าที่ผมสังเกตนะผมเคยลองเอาไปลงโหมดอื่นมาเนาะแบบยากๆเลย แล้วก็ตั้งป้อมไว้ สอง อันเว้ยสรุปกลายเป็นว่าไอ้ป้อม สอง อันเนี้ยแม่งไม่ทำงานเลย ก็หวังว่าอาจจะเป็น bug ของเกมแล้วก็จะแก้เร็วๆนี้นะครับ แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะโดน nerf ในอนาคตนะครับ แต่ก็ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าจริงๆมันมันโกงไหมมันโกงระดับหนึ่งแล้วกัน แต่ผมลองเอาไปลง Pumpkin หรือลงพวก Nightmare อย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้ยืนได้ขนาดนั้นอะแต่ก็ต้องมีองค์ประกอบตัวอื่นมาช่วยเลยถ้าถามว่าคุ้มไหมผมว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ตัวนี้แม่งแม่งคุ้มนะ ในส่วนตัวในมุมมองของผมมันมันคุ้ม สำหรับสายที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมแล้วเอามาปั๊ม normal ชิวๆก็ผมเนี่ยแหละจะทำอย่างนี้ โดยในตอนนี้ก็ผ่านมาถึง แปด นาทีแล้วนะครับสำหรับการลง normal นะฮะแล้วก็ถึง wave ที่ ยี่สิบห้า แล้ว อันนี้คิดว่ามันเร็วหรือช้าเพื่อนๆลองบอกกันได้นะ ผมคิดว่าส่วนตัวมันก็ไม่ได้กินเวลาขนาดนั้นแล้วกัน แต่ลองสังเกตจะเห็นเลยนะมันมันเดินมาไม่ถึงเราเลยเว้ย นี่ผ่านมาจนถึง wave ยี่สิบห้า จะจบถึง wave สามสิบ แล้ว wave สุดท้ายที่ สามสิบ อ่ะ มันยังมาไม่ถึงตัวเราเลยว่าพอเราเป็นเลเวลหกอ่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาถึงตัวเราอะครับงั้นนอกจากตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็จะทำการเร่ง speed วิดีโอนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ skip มาถึงช่วง wave ที่ สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ wave ที่ สามสิบ ก็เป็น wave สุดท้ายของสำหรับ normal แล้วนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้มันอึดคงทนได้จริงๆเลย หลังจากขึ้นเลเวลหกก็ไม่สามารถมีใครได้มาสัมผัสถึงหน้าของ barrier ตัวนี้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux คุ้มแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่จะซื้อนะครับแต่สำหรับใครที่ได้เป็นสายฟรีนะครับก็สามารถเอา Camera Helicopter เนี่ยมาทดแทนได้เหมือนกัน เพราะว่าผมรู้สึกไอตัว Camera Helicopter เนี่ยมันก็สามารถเอาแค่มันตัวเดียวอะมาโซโล่ผ่านด่าน normal ของไอ้ Toilet เอช คิว นี้ได้เหมือนกันนะสำหรับ wave ที่ สามสิบ นะครับ ก็ยังไม่มีตัว Toilet ตัวไหนที่มีเลือดมากพอที่จะทำลาย barrier เราที่มีเลือดถึง สองแสนห้าหมื่น ได้เลยนะครับ เพราะงั้นค่อนข้างมั่นใจแล้วนะครับผมว่าเราสามารถเอามาผ่านด่านได้ดีเลยแต่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เพราะรวมๆนี่ก็เล่นไป สิบ กว่านาทีแล้วนะครับผมไอตานี้เอาจริงผมว่าโชคดีนะ เพราะว่าตัว Scientist ที วี Man เนี่ยไม่ได้ bug เลย ถ้าเป็นปกติเนี่ยลงหลายตัวน่าจะ bug ไปแล้วก็คือไม่ทำงานอะยืนเป็น barrier โง่ๆให้อีกฝั่งหนึ่งมาตีนะฮะ อันนี้อยากให้สังเกตนะครับ จะเห็นว่าตัว Scientist ที วี Man เนี่ยเราติดสถานะหลับนะ แต่ป้อมปราการ barrier ของเราก็ไม่ได้หยุดทำงานนะครับ ก็ยังโจมตีเป็นปกติ เอาวะ ตั้งแต่ขึ้นเลเวลหกไม่เคยมี toilet ตัวไหนมาถึงหน้าตัวนี้ได้เลยนะ ถ้าจะบอกว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตอนนี้แบบรวมๆอ่ะ แค่ดูเลือดของทุกตัวรวมกันก็ไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น แปลว่าเราสามารถผ่านได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการลงตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ผ่าน wave สามสิบสำหรับโหมด normal เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยใช้เวลารวมๆไปถึง สิบเอ็ด นาที ยี่สิบสาม วินะครับ ถามว่านานไหมเอ็นจริงๆก็แอบรู้สึกว่ามันนานนั่นแหละ มันไปเสียเวลาช่วงก่อนเลเวลหกอะเนาะ เพราะว่ามันตีได้ไม่ค่อยไกลมากขนาดนั้นนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้รีวิวตัวละครไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ช่วงนี้ก็กลับมาติด Roblox เหมือนเดิมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย